Five Shades of Fun ว่าเราจะมาทำ vision board กัน มีรูปเพื่อนๆ รู้สึกว่าอยากมี girl trip มันจะ
ทำไม vision board กูไม่มีพวกมึงเลย
นี่กูมีพวกมึงเห็นไหม
นั่นดิ
มันจะแบบ
เอามันมากอดเล่นก็คงสุขใจดี
กอดทองเล่นเหรอ
กอดทองเล่นกอดทองเล่น
แล้วก็อันนี้คือขอพักบ้าง
ขออนุญาต
ก็คือเราต้องมีเวลานอนนะทุกคน
แม่เริ่มเบลอ Wishes don't age ก็แบบแม่มดอย่างเราอะไม่แก่หรอก เพราะเราเป็นแม่มดเราก็ต้องสวยตลอด
อยู่ๆก็ อยู่ๆก็เป็นแม่หมด
Five Shades of Fun สวัสดีค่ะทุกคน อี พี นี้นะคะ คุณครูพริมนะคะ
เอาเหมือนอยู่
ก็จะมาให้เพื่อนๆนะคะทั้ง ห้า คนก็คือเราคุยกันว่าเราจะมาทำ vision board กัน จริงๆแล้วเนี่ย activity เนี้ยเราควรจะต้องทำตอนต้นปีเว้ย
อืม
แต่ว่าไม่เป็นไรด้วยการที่รวมตัวคิวเนี่ยมันยากเหลือเกิน
ไม่เป็นไรเริ่มใหม่ยังไม่
ไม่เป็นไร
เป็นการ
สาย
เออ
ย้ำเตือนไงว่าผ่านมาเนี่ยแหละสองสามเดือนเนี่ยเรายังทำได้อยู่หรือเปล่าหรือไหนเราทำสำเร็จไปแล้วบ้างจะได้ไม่
ใช่ ใช่
อะไรคือ
ถูก
หลงลืม
อะไรคือ vision board
อ่ะ เรา
Vision board ก็คือเราจะเอาภาพในสิ่งที่เรา
ขอขัดได้ปะ คือหมอมึงเป็นคุณครูแล้วกูหันไปเห็นผอแล้ว แล้วกูก็หันไปเห็นแม่บ้านอะ
ไม่เลยค่ะนุการเลยค่ะนุการ
อันเนี้ยมึง
ใช่วันนี้วันนี้มาในธีมอะไร
แม่บ้านอะเพราะมึงติดกิฟอะไรอย่างเงี้ยเยอะ
เอาเอางี้ทุกคนปกติแต่งตัวมีธีมแต่ว่าวันนี้มึงธีมอะไร
เออ
เลขานุการค่ะ
อ่า
ผู้ช่วยผู้ช่วย
แม่บ้าน
กูให้มึงได้อันนี้จริงๆอันเดียวกูไม่มีสิทธิ์ให้มึงตำแหน่ง
แม่บ้าน
นี่ไงครูศิลปะ
อ่า
เอ อลูกเจ้าของโรงเรียน
เออก็มา
ละครจ้ะละคร
หลากหลายธีมแต่ว่าวันนี้เรามาทำในหมวดหมู่เรื่องเดียวกันแล้ว กัน Vision Board คืออะไร
Vision board คือ อะไรก่อน vision board คืออะไร
Vision board เป็นบอร์ดที่เราจะแปะรูปภาพที่เราแบบว่าวาดฝันเอาไว้ว่าปีนี้เรามีเป้าหมายยังไงบ้างเราอยากได้อะไรเราอยากมีความฝันยังไงอะไรเงี้ยเพื่อที่เราจะได้เห็นภาพนั้นชัดๆพอเราเห็นภาพนั้นบ่อยๆเราก็จะได้เตือนตัวเองว่าเฮ้ยปีนี้เรามีจุดมุ่งหมายในการพัฒนาตัวเองด้านนี้ทำให้เราไม่หลุดทำให้เราไม่หลุด
อืม อืม
ดังนั้นเราก็จะให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยคือคิดมาแล้วแหละว่าอยากได้อะไรในปีนี้ในหมวดหมู่ของความรักการงานการเงินสุขภาพอะไรเงี้ย
ใช่ สุขภาพใดๆ ก็คืออยากเล่าเรื่องอะไรเกี่ยวกับชีวิตเราก็คือให้หารูปแล้วก็ปริ้นแปะออกมาด้วยความสวยงาม
อืม อืม
อยากรู้ก่อนว่าในกลุ่มพวกเราอ่ะมีใครเคยทำ vision board บ้าง ยกมือขึ้นหนึ่งสองสาม
ไม่เคยทำออกมาแต่ save ไว้ในโทรศัพท์แล้วก็จะเหมือน
มองมองไว้เหรอแต่ว่าไม่เคยมา
เออ
grouping แบบเป็นภาพอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ไม่จะเหมือนทำให้เห็นเหมือนแบบเอาไปแปะตรงตู้เย็นหรือไว้ตรงหัวเตียงห้องเสื้อผ้าเหมือนแบบ
อืม
เดิน
อืม
ก็ถือว่าเป็น vision board
เออไม่เคย เออแต่ไม่เคยทำเป็นบอร์ด grouping แต่เหมือนทำอะไรกระจายเพื่อให้เห็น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 อะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม แต่ไม่ได้เป็นบอร์ด อ่า อ่าอ่าอ่าพอทำแล้วเราค่อนข้างแบบเจอภาพในนั้นกี่เปอร์เซ็นต์ที่เคยทำ อาร์ เอ็ม
แปดสิบ
แพร
อันเนี้ยถ้าสมมุติว่าต้องบอกก่อนว่าพอหลังจากทำอ่ะ
อืม
ในปีนั้นอ่ะยังไม่เห็นแต่เหมือนเคยเก็บ
อืม
future board เอาไว้เว้ยแล้วประมาณห้าปีถัดมาแล้วกลับมาเจอเหมือนจะทิ้งของอ่ะ
อืมอืม อ่าอ่า
มันเป็นเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะประมาณเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เกือบหมดเลยก็คือบางคนใช้ระยะเวลาไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
เออ
แต่เรามี goal ในชีวิตของเราของ
ใช่
อืม
พี่พลอยล่ะมีไหมกี่เปอร์เซ็นต์
เออ ทำครั้งแรกใช่ไหมก็บางอันเราก็จะคิดว่าเฮ้ยปีนี้อาจจะไม่ได้ก็เลยทำเผื่อปีอื่นๆด้วยเพราะว่าบางอันอะความฝันบางอันมันใช้เวลาก็หลายเปอร์เซ็นต์นะ
อ่า อ่าแต่ว่าโดยมวลรวมก็คือก็คือค่อนข้างตรงเออ
เออหลายหลายหลาย ก็ก็ได้เออก็ได้ในสิ่งที่หวังเออ
ก็รู้สึกว่าทำทุกๆปีอ่ะมัน productive กับชีวิตถูกปะโอเค
ใช่
จริงๆหนูว่าสำเร็จไม่สำเร็จอ่ะมันไม่ใช่ตัววัดว่าแบบไปกดดันตัวเองเอาง่ายๆนะบางคนอ่ะทำสิบล้านใน Vision Board แล้วพอไม่ได้แล้ว
อืม
pressure ตัวเองแต่เราแค่รู้สึกว่าอะไรก็ได้ที่จะพาตัวเองไปสู่
fail
better self ไม่ต้องมานั่งกดดันว่ามันสำเร็จหรือไม่สำเร็จแต่ว่าทำให้มันเห็นภาพเพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วเพิ่งมีคนมาถามว่าเฮ้ยโชคดีเนาะเหมือนรู้ว่าตัวเองชอบอะไร hobby ที่ชอบอ่ะเรา
อืม อืมอืม
อืม
ทำให้มันเป็น job เป็นอะไรอย่างเงี้ยได้เราก็บอกว่าเฮ้ยเราก็ไม่รู้ว่ามันโชคดีหรือไม่โชคดีแต่อาจก็จะโชคดีเพราะว่าเรารู้ตัวเองแต่เด็กว่าเราชอบ
อืม
entertainment อะ
เออ
อืม
ก็ตั้งไว้ก่อนดีกว่าไม่ตั้งเลยอ่ะ
อืม ถูก
ใช่
ใช่ซึ่งคลิป
เออ
ไม่งั้นร่องรอย
เนี่ยก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งถ้าใครยังไม่รู้ว่าจะทำ vision board ยังไง ก็ลองมาทำตามพวกเรากันดู
อืม
แล้วก็หารูปภาพที่ตัวเองอยากได้ต้องการ แต่ต้องบอกก่อนว่าไอ้ vision board เนี่ยมันไม่ใช่การแปะแล้วฉันจะได้เลย แล้วแบบอุ๊ยฉันแค่คิด
ถูก
ฉันแค่คิด อันนี้ก็คือ
อืมลงมือทำด้วยค่ะ
ใช่
ลงมือทำนะคะไปทุกคน
อืมโอเคแล้วเราเริ่มเลยฮะโอเค
เริ่ม
เป็นเบฟ
อุปกรณ์มีอะไรบ้างคะพยอน
อุปกรณ์วันนี้นะคะก็จะมีกรรไกร
ไข่ผ้าไหมไข่หนึ่งใบสองบาทห้าสิบ
ไข่ผ้าไหมไข่หนึ่งใบสองบาทห้าสิบ
ห้า
พวกมึงติดซีเรียสดี
อ๋อติดซีรี
มีกรรไกรนะคะสำหรับตัดภาพแล้วก็เป็นภาพที่เราอยากได้จริงๆอาจจะเยอะกว่านี้
แล้วกูเริ่ม
หาจากไหนหาจากไหน
ใหญ่กว่านี้เล็กกว่านี้ถ้าแนะนำง่ายๆที่สุดเลยคือใน Pinterest นะคะแล้วอันที่สำคัญที่สุดนะคะหลายๆคนอาจจะแปะในแบบ
เออ
future board อะไรก็ได้แต่ว่าด้วยความสวยงามเราก็จะมีกรอบรูปนะคะแต่ต้องมีกระดาษแข็งด้วยเอาไว้สำหรับแปะรูปนี้ไปแล้วเอาไว้ใส่กรอบจะได้สวยงามจ้ามีกาวหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรอะกาวสองหน้า
กาวนี้ต้องเป็นกาวแบบไหนคะกาวยี่ห้ออะไรคะ
ได้หมดเลยแต่อย่าเอาแบบกาวน้ำนะคะเพราะว่าไม่งั้นมันจะเละมันจะยับ
ตาช้างได้ไหม
อันนั้นก็จะอันตรายนิดหนึ่งค่ะแต่ถามว่าถ้าอยากใช้จริงๆก็แล้วแต่สะดวกเลยนะคะผมแปรง
ถ้าหนูแพ้กาวหนูใช้กาวสองหน้าได้ไหมคะ
ได้นี่ไงแล้วก็มีกาวสองหน้านะคะ
เอาล่ะเอาล่ะตอนนี้ก็มีสามคนเสร็จแล้วก็คือพิมพ์คารีแล้วก็เอมนะคะ
ค่ะ
จ้ะ
เดี๋ยวจะเริ่มอธิบายของแต่ละคนก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวพิมจะเป็นตัวแทนของกลุ่มเล่าก่อนนะคะ
อืม
presentation นะคะก็หลักๆนะคะปีนี้พิมจะแบบว่าโฟกัสที่ priority คือครอบครัวแหละก็คือเพราะว่าเรามีลูกใช่ไหมเออแล้วก็เราอยากเป็นแม่ที่มีอยู่จริง ก็คือถึงเราจะยังทิ้งงานไม่ได้ แต่เราก็ยังอยาก present อยู่กับเขาให้ได้นานที่สุดหมายถึงว่ามีเวลาอยู่กับเขาจริงๆ มี quality time กับเขาจริงๆ แล้วก็อยู่กับพี่ต้อมด้วยเป็นครอบครัวกันตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยเห็นภาพตัวเองเป็นแม่ที่มีความสุขเป็นแม่ที่แบบ
อืม
balance การทำงานแล้วก็ครอบครัว
เวลากูเห็นมันลง story กูยังรู้สึกเหมือนแบบอยากจะน้ำตาไหลเลยแล้วกูพิมพ์หามันว่ามึงมึงเป็นแม่จริงว่ะ <laughs> เหมือนกูยัง
แบบไม่น่าเชื่อเนาะ
ใช้เวลาแบบจะสามเดือนแล้วกูยังรู้สึกเหมือนตั้งตัวไม่ได้ว่ามันเป็นแม่จริงว่ะเออ
เออ เออ ตรงนี้มันเขียนว่า wife mom แล้วก็ boss ใช่ไหมก็คืออยาก balance สามสิ่งเนี้ยให้ดีหมายถึงว่าการที่เป็นภรรยามันก็เป็นสิ่งที่ต้อง
อืม
balance อยู่ เพราะว่าหลายคนบอกว่ามีลูกแล้วอะเราจะละเลยแฟนเราไปเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็ยังอยากให้แบบมีเวลาที่ไปไหนมาไหนสองคนมี
อืม
special date มีนู่นนี่นั่นที่ก่อนที่จะมีพิพาอะไรอย่างเงี้ยก็ยังอยากให้ความสำคัญตรงนั้นอยู่อะไรเงี้ยซึ่งแบบโชคดีมากที่แฟนก็ยังแบบให้ความร่วมมือตรงนี้อะไรเงี้ยเออโชคดีที่เขาเป็นคนริเริ่มสิ่งนี้ด้วยซ้ำอะไรเงี้ยว่าแบบเออน้องไปกินข้าวกันอะไรเงี้ยหลังลูกหลับบางสิ่งบางอย่างมันดูเหมือนยากแต่มัน
อื มอืมอืม อืม อืม อืม
manage ได้อะไรเงี้ยเออแล้วก็มาสู่เรื่องงานก็คือเราขยายสาขาสองก็คือผ่านไปแล้วต้นเดือนมีนาเราเพิ่งเปิดสาขาสองที่
อืม อืม
The Glass บางนานะคะก็คือเป็น Bare Nail Spa สาขาสอง
เย้
ก็คือ make it happen แล้วปีนี้มันมันพอมันเปิดจริงๆแล้วมันก็แบบอ่ะเหมือนทำ checklist นึงอ่ะผ่านไปแล้วแต่ว่าเรายังไม่รู้หรอกว่า long run มันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยด้วย kick off start ถือว่าค่อนข้างโอเคสำหรับเราอะไรเงี้ยเออเราก็รู้สึกว่าอยาก manage community นี้ให้กับลูกค้าของเราอ่ะให้มันใหญ่มากขึ้นโตมากขึ้นอะไรเงี้ยตรงนี้ไม่เขียนว่า I'm just a girl who love making other girl feels beautiful
I'm just a girl
อ๋อ
เออคือคือเรารู้สึก happy ทุกครั้งที่เราไปนั่งอยู่ที่ร้านอะเราคิดเงินลูกค้าแล้วลูกค้าดูแบบ happy กับงานที่ช่างเราทำแล้วแบบเดินกลับบ้านไปมีความสุขอะไรอย่างเงี้ย
อืม รู้สึกสว
เออรู้สึกสวยเหมือนกับเราเงี้ยเออเราก็รู้สึกว่าเออเนี่ยเราทำธุรกิจออกมาเพื่อตอบโจทย์กลุ่มคนที่ชอบอะไรเหมือนกับเราอะไรอย่างเงี้ยเราหา
ย เออ
consumer ของเราจนเจออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อืม
อืม
เรารู้สึกว่าเราอินกับธุรกิจนี้มันก็เลยเราก็เลยเขียนว่า I get rich doing what I love แล้ว happy ในการสิ่งที่ที่เราทำด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรารวยจากสิ่งนี้ด้วยแล้วว่ามันไม่มีอะไร
น่ามากอ่ะ
เฉดอะ
มีความสุขไปมากกว่านี้แล้วเออใช่
มากกว่านี้แล้ว
just a queen building her own empire ก็จะบอกว่าคือพอมันมีสาขาสองอะเราต้องดูแลคนจำนวนเยอะขึ้นอะไรเงี้ยก็คือเป็นส่วนใหญ่ช่างของเราเป็นผู้หญิงหมดแหละเราก็เลยรู้สึกว่าเราจะต้อง manage คนพวกนี้ให้โตไปพร้อมๆกับเราแล้วก็มี ดี เอ็น เอ ตัวเราอะฝังไปในของเขาอะไรเงี้ยแล้วก็ยังรู้สึกว่าอยากกลับมาทำสวยเพราะช่วงท้องก็อาจจะแบบเราทำหัตถการอะไรไม่ได้เลยนึกออกปะหรือออกกำลังกายหนักๆก็ไม่ได้เลยอันสุดท้ายคือมีลูกเพื่อนๆรู้สึกว่าอยากมี girl trip สักแบบทริปสองทริปอะไรอย่างเงี้ยเออจะแบบกับกลุ่มนี้หรือกลุ่มอื่นก็แล้วแต่แต่รู้สึกว่า
อืม ไม่ต้องไม่ต้องร้องไห้
ทำไม vision บอกกูไม่มีพวกมึงเลย
มันจะ
นี่กูมีพวกมึงเห็นไหม
นั่นดิ
มันจะแบบเออคิดว่ามันมันเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ในปีนี้ที่รู้สึกว่าจะต้องมีให้ได้อะไรอย่างเงี้ยจะไปต่างประเทศหรือจะแบบเออแค่มี deep talk กันในนี้ในไทยก็โอเค
โอ้ยดีพอมีเยอะบ่อย
ใช่ แล้วก็รูปมุมตรงนี้อาจจะดูยาก แต่ก็คือเป็น
รูปคนที่สองเหรอ
รูปเด็กถือแบบไอ้เนี่ยถือถืออะไรนะ
อ๋อ น้อง
มึงรู้ป่าวว่าเนี่ยเป็นรูปที่กู save แต่กูรู้ว่ากูยังไม่มีคนแรกกูเลยไม่ได้ปริ้นแต่กู save
ว่า ปลายปีหรือต้นปีหน้าอยาก expect ลูกคนที่สองอะไรอย่างเงี้ยเออประมาณนั้นครบจบค่ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นเหมือนครอบครัว ความสัมพันธ์และธุรกิจ
พี่แพรต่อเลยกำลังสวย
นี่
สวยจริงงานเขาสวยงานเขาสวย
และสีสันคือแบบ
แล้วมันแบบมันถูกแบบจัดวางสีมาแล้วอ่ะเออ
สี แต่อันนี้คือแบบเลือกสุ่มๆ อันนี้ก็จะเป็น vision board ที่มองเอาไว้ว่ามันเป็นความชอบของแพร เริ่มจากด้านล่างเลยแล้วกันนะคะ เห็นก้อนทองไหมคะ แพรอยากมีทอง คือมีความฝันว่าตัวเองอ่ะอยากได้
มีทองก้อน
เออ มีทองก้อนเยอะๆ ก็รู้สึกว่าถ้าเราเห็นมันเยอะๆ เราเอามันมากอดเล่นก็คงสุขใจดี
กอดทองเล่นเหรอ
ใช่กอดทองเล่นเพราะว่า
เปลี่ยนหมอนเป็นทองอ่ะ
ราคามันจะขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็รู้สึกว่าเราเป็นคนไม่ถนัดกับการลงทุนอะไรที่มันต้องไปศึกษาเรื่องกราฟ
หรือต้องตาม
หรือต้องตามข่าวเพราะถ้าเป็นคนไม่ดูข่าวเยอะอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่านี่น่าจะเป็นสินทรัพย์ที่เราอยากได้อยากมีอยากเป็น
การลงทุนของฉัน
และทำได้ไม่เกินกำลังตัวเอง
ไม่ เกินเออไม่เกินกำลังตัวเองไปอะไรอย่างนี้ ส่วนข้างๆทองก็จะเห็นเป็นสวนผักเล็กๆ ก็รู้สึกว่าจริง ๆ มีความฝันว่าอยากมีกระบะปลูกผักเล็ก ๆ เพื่อที่เราจะได้กินผักที่เราปลูกอะไรอย่างเงี้ยเป็นออร์แกนิก ก็น่าจะสุขภาพดีขึ้น ส่วนอันนี้เป็นรูปที่นั่งสมาธิคือแพรรู้สึกว่าเราเคยมีประสบการณ์ในการนั่งสมาธิ เราหายจากตรงนั้นไปนาน แต่ว่า once วันหนึ่งที่เราเคยได้ทำอ่ะมันเป็น moment ที่เราไม่ลืมก็เลยอยากจะ keep doing it ต่อไป เหมือนจะเตือนตัวเองว่ามึงดึงสติแล้วกลับมาผ่อนคลายอยู่กับตัวเองบ้างอะไรอย่างนี้ ส่วนตรงเนี้ยคืออยากเล่น Netflix พูดตรงๆ อยากเล่น อยากเล่นอีก แล้วก็แบบว่าอยากจะไปยืนยิ้มกับอะไรอย่างนี้ นี่ก็คือความฝันของแพร ส่วนนี้เป็นรูปเพื่อนๆ เพื่อนๆของพวกเรา ก็รู้สึกว่าสิ่งที่ต้องการอะภาพเพื่อนของแพรมันอาจจะไม่ได้เหมือนเป็น city girl หรือ beach girl แต่แพรมองว่ามันเหมือนเพื่อนกลุ่มเล็กๆ ที่ดูอบอุ่น ไม่ได้ดูยิ่งใหญ่ luxury อะไรอย่างเงี้ย ตรงนี้ก็เลยแปะเป็น quote ไปว่า I attract high quality friends
หายหมด
หายหมด
หายหมดตรงนี้ตรงนี้หายแล้ว
หายหมดแล้วก็แค่อยากมีเพื่อนแบบกลุ่มเล็ก ๆ ที่แบบดูอยู่ด้วยกันง่าย ๆ แล้วก็น่ารักอะไรอย่างงี้
พวกเราง่ายใช่ไหม
ส่วนตรงนี้ก็คือความรักก็แค่รู้สึกว่าอยากเดินจับมือใครไปจนแก่
โอ้
เออ ก็จะเป็นภาพที่ดูแบบเรียบง่ายไม่ต้องเยอะแยะอะไรประมาณนี้
ย อ่า
ส่วนอันเนี้ยก็เป็นเรื่องเหมือนเราเชื่อเรื่อง
อ่า
energy
อ่า
spiritual
ใช่เป็น spiritual ส่วนอันเนี้ยอยากเล่นละครเวที
อืม
อ๋
โอ้
อยากแบบ
อ
สักครั้งในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยฉันอยาก
อ่า
อ่า
ไปนั่งอยู่ตรงกลางแบบ
วืชออกมา
อ่าอ่า
เฮ้ยอะไรอย่างงี้
อ่าอ่าอ่า
เออพวกกูอยากยืนขึ้นปรบมือเลยอะ
เออ
ส่วนอันเนี้ยรู้สึกว่าวันหนึ่งอะอยากมีหนังสือเป็นของตัวเอง
เอ้
เอ
เอาออกมาขาย
้ยอยากเอาไปให้เซ็นเลยอ่ะ
ย
เออ แต่ยังไม่มี
เฮ้ยแต่กูเห็นภาพนี้ของมึงนะ
เอ
ใช่
เออ
อ
รู้สึกว่าแบบพยายามลองฝึกคิดฝึกเขียนมาเรื่อยๆ แล้วก็แบบวันหนึ่งคงเราคงจะได้เขียนแหละอะไรประมาณนั้นส่วนอันเนี้ยก็จะเป็นเราชอบ
อืมอืมอืม
quote นี้ที่เป็นแบบ clean space clean mind clean body clean soul ก็เหมือนแบบรู้สึกอยากจะแบบให้ทุก
อืม
ล้าง
อย่างมันสะอาดแล้วก็ clean ส่วนเนี้ยจริงๆอ่ะเป็นความฝัน
ตื่นมาอาบน้ำก่อนอันดับแรก
เออ ไม่เป็นไรเราอาบน้ำก่อนนอนเราสะอาดเสมอ ส่วนนี้ความฝันอยากมีบ้านแล้วเลี้ยงไก่
อ๋อ
พอรู้สึกว่าอยากกินไข่ไก่ฟรีไม่ต้องเสียเงินไปซื้อของกินแพงๆอะไรอย่างนี้อันเนี้ยก็เหมือนคล้ายๆที่พิมพ์มี
อืม
คือรู้สึกว่าเป็นคนชอบ moment ที่ journaling จดอยู่กับตัวเองเหมือนทบทวน เพราะว่าปกติถ้าออกมาจะไร้สติเลย แต่ถ้ากลับบ้านอ่ะเหมือนจะตบตัวเองเรื่อยๆมาเก็บข้อมูล พอเราเก็บข้อมูลเราวิเคราะห์ตัวเองได้ใช่ปะมีเวลาให้กับตัวเอง เช้ามาเราก็ไร้สติต่อได้ เพราะเรารู้สึกว่าโอเคเราจัดการตัวเองได้แล้ว
อืม
ส่วนอันเนี้ย
อยากมีแอป
อยากมีแอป
มีแอป
ซึ่งตั้งแต่อายุเยอะพุงก็เริ่มเยอะขึ้นนี่ก็เลยเป็นหุ่นในฝันของแพรนะคะ รูปเนี้ยรู้สึกว่าอยากได้รางวัล
โอ้ แล้วมึง
เพราะเคยได้
อืม
ทำได้
แล้วเราต้องได้อีก
ไม่ได้เพราะเคยได้รู้สึกว่าเหมือนเราอยากได้อะ
อืม
เราอยากได้เพราะว่าเราเป็นคนที่มาทำงานในสายงานเนี้ย
อืมอืมอืม
เราไม่ได้หวังต้องการให้คนมาสนใจชื่อเสียงหรืออะไรเยอะแยะ
แต่อยากได้ความยืนยันว่าสิ่งที่ทำมันถูกทาง
ใช่เราอยากให้คนที่เขาอยู่ในสายเนี่ยเขามองเห็นเราว่าเฮ้ยเห็นความตั้งใจนี่ก็คือเป็นสิ่งที่อยากได้
อืม
ส่วนนี้ก็เป็น quote I'm healthy wealthy happy ก็คือสุขภาพดีรวยแล้วก็มีความสุข
อืม
ส่วนอันนี้ก็คือเหมือนที่กำลังทำอยู่กับพี่พลอยก็เป็นคลับสุขภาพ
อืม
อยากแบ่งปันให้ทุกคนแบบมาออกกำลังกายกำลังใจไปด้วยกัน ซึ่งตอนนี้กำลังเริ่มทำอยู่ก็ถือว่าเป็นก้าวเล็กๆของพวกเราแล้วนี้ก็เขียน
อืม
I'm financially free ก็คือรู้สึกว่าไม่ได้อยากรวยมาก แต่อยากมีอิสระทางการเงิน
ก็
ในแบบของเรา
ซึ่งแปลว่า
รวย
มีเงิน
ก็รวยระดับหนึ่ง
ใช้ตลอดไป
เออ
ใช่ก็อาจจะแบบต้อง
ไม่ต้องกังวลอะไรอย่างเงี้ยเออ
ต้องแบบเกษียณสุขอะแต่ว่า
เออ
อ่า
ฉันไม่ได้จะซื้อ ของแบบเออใด
private jet
ๆไม่
เออ
อ่าอ่า
ต้องแบบ first class คือนั่ง economy ได้แต่
อ่า
แต่ตอนแก่เราต้องนั่ง first แหละมันแก่
มันปวดหลัง
เออ
เออ แต่ถ้าสมมติต้องใช้ตังค์เลยอะ
อย่าคิดแค่ eco อืม
อ่า
ต้องต้องเออ
กูไม่กังวลแล้ว
เออไม่มีเรื่อง
อ่ะ
เออ
กังวล
ส่วนเนี้ยอยากฟิตจะออกกำลังกายให้มากขึ้น ส่วนอันเนี้ย
คิดว่าอยากยกขา
ก็คือ <laughs> อายกขาวไม่ให้ฟิตฟิตไงเข้ายิม ก็เริ่มสมัครยิมแล้วตอนนี้ ส่วนอันเนี้ยก็เรามีความสนใจเรื่องขัน Tibetan ใช่ไหมส่วนนี้ก็รู้สึกว่าอยากเป็นครูโยคะ
อ่
เย
อ่า ซึ่งตอนนี้
า
้
กำลังเรียนอยู่ เพราะว่าเรารู้สึกว่าอยากมีไว้แบบสอนคนชิลๆอย่างเงี้ย แบบ
อืมบาหล
ไม่ได้ยิ่งใหญ่มาก
ี
เออใด ๆ เป็นแบบ good vibe ไป
อ่า
และนี่ก็คือ vision board ของ
vision board ของแพร สวยงามสวยงามใครต่อ
คารีก่อน
คารีอ่ะคารี
Vision board ของใครที่สาค่ะ ก็ปีนี้ใช่ปะถ้าโฟกัสสุดอะครึ่งปีแรกอะก็รู้เลยว่าคือ product ที่เราทำอยู่คือยาว่าแล้วเหมือนล็อตแรกที่มันเอามาก็คือ
ช่วยด้วย ยาวว่า อ่า
คือนอกจากผลตอบรับที่เป็นเรื่องของเงินหรือความ success อะคือมันตรงพอยที่เราอยากเอามาและอยากให้คนชิมคือทุกครั้งที่คนกินแล้วเขาบอกอร่อย แล้วเขาปากต่อปากโดยที่เราไม่ต้องขออันนั้นคือเป้าหมายแรกของคอนเทนเนอร์แรกที่เราเอามารู้สึกว่าอยากให้มันมาถึงแล้วมันได้ได้เกิดการลองชิม ได้เกิดการปากต่อปาก แล้วมันก็เป็นพอยที่ที่เราอยากได้แล้วมันก็เกิดขึ้นจริงแล้วจริงๆเราเพิ่งเริ่มมาแบบ สอง เดือนอะตอนนี้เราเหมือนมีออฟไลน์ หกสิบ กว่าจุดที่เรากระจายแล้วเราก็ยิ่งรู้สึกเหมือนแบบเฮ้ยทุกอย่างมันแบบ
อืม กำลัง happen
กำลัง happen แล้วเราก็เหมือนกำลังตั้งใจกับลูกคนนี้ของเรามากๆ
อืมอืม
แล้วก็เออเหมือนแบบเห็นตัวเองว่าแบบเรานั่งรับสายเรานั่งประชุม เรานั่งสอนแต่ละสาขาว่าผลิตภัณฑ์ของเรามันคืออะไร product ของเราคืออะไรข้อดีข้อเสียหรือเรียนออนไลน์ที่ว่าแบบพวก nutrition มากขึ้นอะไรเงี้ยเป็นสิ่งที่แบบกูเป็นคนขี้เกียจตั้งใจเรียนอะมึงเข้าใจป่ะแล้วจู่ๆกลับมาต้องสนใจ
อืม อืมอืมอืม
เพื่อที่เราจะได้เล่าสิ่งที่มันอยู่ในสินค้าของเราได้ดีที่สุดอะไรเงี้ยเออก็ต่อมาก็ปีนี้จะมีเพลงที่สองค่ะ
product อืม
เอ
รอติดตามรอติดตามเออ
อ ก็อันนี้ก็มีรูปครอบครัวแบบพ่อกับแม่ตอนแก่
อื
แล้วก็อันนี้ก็คือ
ม
I can
I can and I will
I can I will do อะไรเงี้ย ก็รู้สึกว่าแบบเหมือนอะไรที่เป็นด้าน nerd nerd หรือด้านธุรกิจอะไรเงี้ย ก็อยากให้มันเป็นเรื่องของปีนี้ เพราะที่ผ่านมาคือเส้นทางของหนูก็จะเป็นอะไรที่เป็นศิลปะ
นักแสด
นักแสดงหรือ
ง
entertain ไปหมดก็แบบเหมือนช่วงนี้ก็อยากจะทำอะไรเงี้ยคือคิดกับพี่เคนว่าอยากใช้
อืม
space ที่คอนโดเราเหมือนแบบทำอะไรดี คือตอนนี้คือออกแบบทุกอย่างกันอะเสร็จแล้ว เราก็พยายามจะเหมือน Intel Excel รู้สึกว่าเราแบบมันมีน็อตที่มันไม่เข้ากันอะแต่ถ้าเรารวมมันเหมือนมีพลังอะไรสักอย่างที่มันมันไปได้ แล้วเราก็แบบเอออยากจะเหมือนตั้งใจเก็บเงินด้วยกันหรือลองทำอะไรด้วยกันอะไรเงี้ย ก็แบบเหมือนอยากจะเปิดคาเฟ่ข้างล่าง
อืม
แล้วเป็น interior ของเขาแล้วก็เป็นสไตล์ที่แบบก็ยังไม่ได้อยากเล่าเยอะอยากให้มันเกิดขึ้นเลย
อืมอืม เกิดขึ้นก่อนอืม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 
แล้วให้เรื่องมันเล่าเองอะไรเงี้ยเออก็เลยแบบมีอะไรที่ดูเป็นเหมือนสามัคคีกับแฟนที่ดูเหมือนแบบเฮ้ยเออทำไปด้วยกันอะไรเงี้ยใช่แล้วก็แบบตั้งแต่ทำงานมาใช่ปะเหมือนไม่ได้เป็นคนมีเงินสดเยอะ
ทำไปด้วยกัน team up นะอย่างงี้
เพราะว่าซื้อรถเพราะเราไม่มีรถใช่ปะเราก็ต้องซื้อรถบ้านเราไม่ได้อยู่ที่นี่แบบซื้อบ้านหรือเช่าคอนโดโน่นนี่นั่นก็รู้สึกว่าเออปีเนี้ยเป็นปีที่จะเริ่ม
อืม เก็บเงิน
มีอันก้อนใหม่ขึ้นมา เพราะว่าเหมือนเงินทุกอย่างที่เราแบบทำอ่ะมันก็เป็น
ที่เราต้องใช้กินทุกวันนี้
อสังหาหรือเป็นแบบเป็น
ค่าใช้
อืม
เออเป็นอย่างอื่นที่เรา
จ่าย
มันไปอยู่ตรงอื่น
เห็นเป็นภาพแต่ว่ามันไม่ได้เป็น cash อะไรอย่างเงี้ยเออก็เลยเหมือนเป็นเป้าหมายของปีนี้แล้วก็คิดว่ามันไม่ได้แปลว่าเราจะมีลูกปีนี้นะแต่แค่คิดว่ายิ่งเราอยากเป็นแม่ที่ดีแค่ไหนก็ต้องแบบ
ภาพไปแล้ว
saving ก็เลยคิดว่าถ้าเราอยากมีลูกก็ต้องเห็นภาพชัด แล้วเก็บเงินให้ได้พอที่จะแบบปลอดภัยอะไรเงี้ย
อืม มีโกต่อไป นี่ไงก็อาจจะเป็นรูปเพื่อนก็ได้นะอันเนี้ย
อ๋อเออเป็นเพื่อน
เออ
เออ
โอเค
พยายามลิงก์อยู่
กับแก๊งเพื่อน
แต่ว่าประเด็นคือรูปที่เลือก
พยายาม
มึงมึงไม่ได้โดดคนเดียวไง
มา
พยายามลิงก์อยู่
มึงโดดอีกสองคน
แต่กูแบบ ก็ได้แค่เนี้ยแบบไม่มีใครน่าจะโดดท่านี้กับกูแต่โอเคไปเดี๋ยวไปโดดด้วย
ก็นี่ไง
เออได้
กันเออ
นี่ไง
ได้โดดได้
เออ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 
นี่ไง
ท่านี้โดดได้
โอเคก็เหมือนมีเวลาอยู่กับเพื่อนมากขึ้นได้ไปทริปสาวๆอะไรแค่รู้สึกว่าอยากมี
เออ
me time แต่ก็ quality อะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็รู้สึกว่าเนี่ยเห็นร้านแบบเนี้ยเพราะเห็นภาพตัวเองชัดเจนมากว่าวันหนึ่งที่ยาว่ามัน
อืมอ่า success
success อะมันจะมีร้านติดชายหาดเพราะเราโคตรจะเป็นแบบมนุษย์ทะเลอะเออเราก็รู้สึกว่าเราเห็นภาพว่าแบบมีร้านไอติมร้านกาแฟที่มันติดทะเลแล้วก็แบบเป็นส้มๆเป็นยาว่าของเรา
โคตรคาลีโคตรคาลี
อืม
อะไรเงี้ยเลือก quality time ให้ตัวเองอะไรเงี้ยเออแล้วก็พอพูดเรื่องร้านกาแฟก็เลยเหมือนเห็นภาพนี้ว่าแบบเหมือนทำกับพี่เคนอะไรเงี้ย
อืม
อืม
แล้วก็เที่ยวก็
อืม
เงินงานความรักครอบครัว
แล้วบนขวาสุดอ่ะ
ก็คือครอบครัว
อ๋อ
อืม มีลูกผู้หญิงแล้วก็มีลูกผู้ชาย
อ่า
น่ารัก
แต่เขาโตมาเขาเลือกเองได้นะแต่เอาให้มันหน้าตาไม่เหมือนกันก่อน
อืม อืม
ใช่ให้เขาไปเลือกเอง
สุดยอด
น่ารัก อ่ะ
มีพวกมึงละ
fit in ไปจนได้
แต่มองไม่เห็น
โอเคค่ะ
ต่อไปเอ็มละกันเพราะไม่ไม่
ของเอ็มก็ได้ ของเอ็ม vision board ของเอ็มรู้สึกว่าของเอ็ม sim simple มากนะคะ
เออ โคตรเท่อะ เออ
อืม
แล้วก็ค่อนข้างแบบเหมือนชัดเจนคืออันแรกอยากจะอันเนี้ยคือให้ตัวเอ็มเองด้วยแล้วก็ให้คนอื่นที่กำลังจะเริ่มทำอะไรอ่ะบางคนอาจจะบอกว่าถ้าไม่ไม่ perfect ไม่อยากเริ่มแต่เรารู้สึกว่าแบบอย่าง
โอเค
Bare Nails อ่ะเราก็เริ่มทั้งที่มันแบบไม่ได้ perfect อ่ะ
อืม
คือ
เราชอบคำนี้นะอืม
just make it exist first คือทำให้มันเกิดขึ้นมาก่อน you can make it good later เดี๋ยว
Good later จร
อืม
ค่อยทำให้มันิดีอ่ะคือถ้าเรามัวแต่ว่ามันไม่
งอืม
perfect สักทีอ่ะมันจะไม่ได้เริ่มเอ็มรู้สึกว่าเอ็มใช้อันเนี้ยกับหลาย
อืม อืม
ๆ อย่างในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องร้านเล็บ Bare Nail Spa สาขาสอง
อืม
อืม
ที่เราอยู่ดีเปลี่ยนจากอีก location หนึ่งเป็น location หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็เกิดขึ้นหรือแบบค่ายมวยอะไรอย่างเงี้ยก็ลิงก์มาสนามมวย
อืม
ก็คิดว่าปีนี้เนี่ยจะได้ไปสนามมวยเยอะขึ้น
อืม
แล้วก็หวังว่าจะมีนักชกจากค่ายเราไปต่อย
อืม
ONE Championship
นี่
ก็ก็คาดหวังก็คาดหวัง
อืม
แล้วก็อันนี้คืออยากพาพ่อแม่ไปเที่ยว
อืม
โอ
อ่
ใช่ คือแบบเหมือนพ่
้
า
อพ่อไม่ค่อยชอบนั่งเครื่องบิน
อ่
แล้วก็ไม่
เออ
า
ค่อยชอบไปไหน แต่แค่รู้สึกว่าเอออยากพาไปครบๆพ่อแม่ลูกอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
เพราะว่าพ่อเราอยู่เยอะแล้วแปดสิบแล้ว
อืมอืมอืม
เข้าใจ
แล้วเขาก็ติดบ้านอะไรเงี้ย
อืม
ก็อยากพาไป แล้วก็ที่ที่แบบจริงๆอยากพาพ่อแม่ไปคือนิวยอร์ก
อ่
อ๋
เพราะว่าแม่ไปแล้ว
า
อ
แม่ชอบมาก แล้วแม่ก็พูดว่าแบบ feel แบบ
อยากไปอ
อยากไปอีกเพราะว่าตอนนี้เขายังเดิน
ีก
in New York
ไหวเข้าใจ feel ว่า แล้ว
อืม
เออไกลเนาะ
ก็สิ่งที่แบบขาดไม่ได้คือดนตรีก็รู้สึกว่าแบบปีที่แล้วไม่
อืม
success เพราะว่าทำ demo มา แล้วเราอยากเปลี่ยนแนวดนตรีตัวเองแต่ปรากฏแบบไปร้องเสร็จแล้วทุกอย่างเสร็จแล้ว
อืม อ๋อ
แต่ฟังกับโปรดิวเซอร์รู้สึกว่า
ไม่ชอบ
ไม่ชอบเลย ปีนี้ก็เลยคิดว่าเราอยากจะมาโฟกัสดนตรีมากขึ้นด้วย แล้วก็เรียนกีตาร์เพิ่ม
เออ
อ
เรียนกีตาร์ทุกอาทิตย์อาทิตย์ละสอ้งสามชั่วโมง
ืม โอ
เพื่อแบบเล่นกีตาร์อะไรเงี้ย
โคตรโห ด
กีตาร์ก็เลยจะอยู่ในแบบ vision board เรา แล้วก็อันนี้ก็ลิงก์กันแหละ always want open new doors อย่างเงี้ย คือถ้าเราทำเหมือนเดิมเราก็จะได้ผลลัพธ์เดิมก็แบบพยายาม
อืม
อืม
ลองทำสิ่งใหม่ๆ แล้วเราก็
อืม
attract incredible opportunities คือดึงดูดโอกาส
โอกาส
โอกาสดี
ดีๆ เท่านั้นเข้ามาในชีวิตอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อันนี้คือขอพักบ้าง ก็คือเราต้องมีเวลานอนนะทุกคนเพราะว่าถ้าเราไม่นอนเราจะทำอะไรไม่ได้เลยสุดท้ายก็คืออยากมีแบบ
ๆ อ่า อ่า
girls trip อยากไปเที่ยวกับเพื่อน อยากใช้เวลาอยู่กับเพื่อนด้วยอะไรเงี้ย
อ่า
คือ balance ทุกอย่างให้มันแบบ balance ที่สุด
อ่า
นี่ก็คือ vision board ของเอ็มจ้า
น่ารัก
ว้า
ที่มึงจะแปดรอดทำ
แล้วแปะแบบติดมากอ่ะ
ชัดเจนดีอ่ะ
รีบรีบ
เออ
โอเค พี่พลอยจ้า
ของเขาเองก็ acting แหละงาน acting ก็ยังเป็นงานที่รักที่สุด ก็เคยไปฮอลลีวูดอีกแล้ว เอ้ยไปฮอลลีวูดแล้วเคยไปแล้วใช่ไหมอยากไปอีก
โอ้
แล้วใดๆก็อยาก Netflix อีก
ขอไปด้วย
เออรู้สึกว่ายังอยากทำอะไรแบบนี้อยู่อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ตั้งใจทำ Self Love Club แบบเป็นคลับที่มันแบบส่งต่อความรักให้กัน แล้วก็ดูแลตัวเองอะไรเงี้ย ซึ่งได้ทำแล้วกับชีแพรนะคะ
อืม
ก็ลิงก์มากับรูปนี้อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าแบบเราอยากส่งต่อพลังงานดีๆ
อืม
การดูแลตัวเองดีๆ ให้ทุกคนอะไรเงี้ย แล้วก็แบบเป็นการวิ่ง เพราะว่าในคลับก็มีการวิ่งแล้วเราก็ชอบการวิ่งด้วย อันนี้ก็เงินเนาะ เราก็อยากได้เงิน
อืม
เงินสำคัญมาก
ใช่
แล้วตรงกลางเนี่ยที่แปะตรงกลางอ่ะก็บอกว่า I am so lucky the universe is อะไรวะ
On my side
on my side ก็คือ
เออ
อันเนี้ยเป็นคนที่เชื่อในพลังจักรวาลเชื่อใน universe ตลอดแล้วเราก็
อืม
manifest ตลอดว่าแบบบางอย่างที่เราคิดว่าแบบเราไม่ได้หรอกเราไม่อย่างนั้นหรอกอะไรอย่างนี้หรอกมัน
อืม
happen ตลอดเลยเว้ย
อืม
แล้วเราก็เลยคิดว่าเอ้ยแบบ universe มีจริงอะเพราะว่าหลาย ๆ อย่างอะถ้าเกิดสมมุติเราเชื่อหรือเราตั้งใจอะ universe ช่วยเราตลอดอะไรเงี้ยซึ่งมันก็หลายครั้งแล้วอะไรเงี้ยก็เลยแบบเออมันจริงทุกครั้งที่เราท้อหรือรู้สึกว่ามันยาก
อืม อืม
เราก็จะลืมลืมความคิดพวกนั้นไปซะเพราะว่า universe มันอยู่เหนือความคิดเราอีกอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเตือนตัวเองในวันที่เราท้ออยากมีสตูพิลาทิสของตัวเอง
อืม
แล้วก็พอลินใช่ไหมก็คือแมวของพลอย อยากมีน้องให้เขาซึ่งก็มีแล้ว
อืม
เออแล้วก็แบบว่าพอมีคลับเนี่ยเราก็จะเฮ้ยอยากมีของในคลับ อยากมีเสื้อผ้ามีหมวกของคลับอะไรอย่างงี้ก็ติดติดไว้
อืม อืม
แล้วก็อันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่เรารัก ก็จะเตือนตัวเองว่าการที่เราทำตามความฝันอยู่ ตอนที่เราพยายามอยู่อย่าลืมใช้เวลาในสิ่งที่เรารัก แล้วเรามันทำให้เราสงบด้วยเช่นแบบไปทะเลตีเทนนิสวิ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแม่เริ่มเบลอร์
แล้วเนี่ย wishes don't age คืออะไร
ก็แบบแม่มดอย่างเราอะไม่แก่หรอกนะ
อืม
เพราะเราเป็นแม่มดเราก็ต้องสวยตลอด
อยู่ๆก็ อยู่ๆก็เป็นแม่มด เป็นแม่มดแล้ว
เราเป็นแม่มดเรารู้สึกว่าแบบแม่มดมันมีความอมตะอะไรเงี้ยฆ่าไม่ตายยิ่งกว่าแมลงสาบอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
เออเลยก็รู้สึกว่าแบบจะเป็นแม่มดอะไรอย่างงี้
เออแล้วอันนี้คืออะไร
เออ
My Life
My life is abundant in ก็คือแบบมีความอุดมสมบูรณ์ในทุก
อับอับดัน
อ่า
ทาง ก็พอเราคิดอย่างเงี้ยแล้วเราจะได้มองเห็นว่าสิ่งที่เรามีอยู่อ่ะมันสำคัญจริง ๆขอบคุณในสิ่งที่ตัวเองมี
อืม
แล้วเราก็บอกตัวเองว่าฉันสมบูรณ์ในทุกๆทาง ซึ่งพอเราคิดอย่างเงี้ยมันก็จริงๆนะเรามีครอบครัวที่ดี เรามีเพื่อนที่น่ารัก เรามีงานให้ทำเราสุขภาพแข็งแรง เราแบบมีมีรายได้ในสิ่งที่มันก็ดูสมบูรณ์ไปหมดจริงๆ
อืม
ซึ่งเราปฏิเสธไม่ได้นะเว้ยถ้าเกิดไม่น่ารักจริงเราจะมานั่งทำอย่างนี้ด้วยเหรอวะเหมือนพอรู้สึกว่าทุกคนอ่ะมันมีอะไรลิงก์กันอยู่นะในสิ่งที่เราชอบในสิ่งที่เราเป็นอ่ะเออมันก็ไม่ได้เยอะหรอกมันก็แบบมีแค่เนี้ยแหละอะไรอย่างงี้
อืม อืม อื มก็โฟกัสชัดด
เออ น่ารักกาชาร์จนี่แหละ
ี เย้ปรบมือให้ตัวเองค่ะ
นั่นแหละหมดแล้ว เออ
นี่ก็เป็น vision board ของพวกเราห้าสาวนะคะที่เรามาทำกันแล้วก็มาแชร์กันมันก็เป็นอะไรที่น่ารักมากเพราะบางทีเหมือนทำคนเดียวเราก็อาจจะนึกถึงแบบว่า
อืม
vision board ของตัวเองแต่พอมาได้ยินของเพื่อนๆด้วยอะไรเงี้ยมันก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยนี่ปีนี้นอกจากโฟกัสตัวเองเพื่อนทำอะไรในสิ่งอะไรที่เราสามารถ support กันไปได้บ้าง
กันได้
อืม
หรือการที่เรามีกันและกันอยู่แล้วการที่เราอยู่ด้วยกันอยู่แล้ว
อืม
อะไรที่มันเป็น vision เดียวกัน
อืม
อืม
แล้วมันสามารถแบบทำไปด้วยกันได้อะไรเงี้ยเผื่อเรามามาพูดคุยกันแล้วเฮ้ยอันนี้สิ่งนี้ฉันช่วยเธอได้เพราะไงเราก็ยังอยากเดินในเส้นทางที่เรารักกับคนที่เรารักเรา
ได้ อืม
happy เราไว้ใจก็คือเพื่อนของเราที่เราเลือกมาแล้วนะคะทุกคนก็ลองลองคิดดูหรือว่าจริงๆถ้าคิดไม่ได้ว่าเราอ่ะชอบอะไรอ่ะง่ายๆนะเปิด
อืม
Pinterest แล้ว search คำที่เรานึกถึงตอนนั้นอ่ะสักสี่ห้าคำก็ได้
อืม
ง่ายๆนะ love family health อะไรก็ได้ที่ดูเป็น
อืม
basic ที่มนุษย์ต้องการอะไรเงี้ยแล้วลองดูว่าเรารูปเออ
อืม
รูปที่ขึ้นมาเป็นแบบไหน
แล้วเราเออ เราชอบรูป
เออ
เราชอบ
ไหน
มันโดน
ไหน
เรา match กับความรู้สึกไหนกับกับรูปที่เราได้ก็ลองเอาตัดแล้วเรามาแปะจริงๆเลยไม่ต้องทำอันเดียวก็ได้ทุกคนทำทุกเดือนก็ได้เพราะว่าบางทีทุกเดือนเราไปเจออะไร
ใจไหม
เราก็เปลี่ยนไปได้เรื่อยๆ
มามันก็เปลี่ยนไปเราอาจจะไม่ต้องตามเส้นทางขนาดนั้นแต่ว่ามันตื่นมาแบบมีเป้าหมายเคยใส่อยากย้ำว่าทุกคนควรจะตื่นมาแบบมีเป้าหมาย
อืม
แล้วมันจะสำเร็จง่ายกว่าการที่ตื่นมาแล้วชีวิตไม่มี
ไม่มีอะไรเลยเบ๋
เออเราว่ายากมากๆว่าชีวิตจะไปถึงสิ่งที่เราอยากจะมีอยากจะได้ยังไง
คือเราว่าชีวิตอะควรมีแบบแผนก่อนแล้วเราจะออกนอกนั้นอะสุดท้ายมันจะได้ตกได้แต่อย่างน้อยเรามีอยู่ทางที่เราจะเดินไม่ใช่ว่าเรารู้ว่าไปเดินซ้ายแต่ถ้ามันหลงมันก็จะไม่เป็นไร
ใช่ ใช่ ถูก เพราะว่าตื่นมาไม่รู้จะทำอะไรก็เล่นโทรศัพท์ดูทีวีแต่อยาก
ใช่
แล้วก็หมดไปละหนึ่งวันหมดไปละหนึ่งปีอะไร
สำเร็จมันไม่ได้ไงเออ
คือคือเราอะรู้สึกว่าเรามาทำสิ่งเนี้ยช้าแบบจบมหาลัยทำงานแล้วเพิ่งมาเรียนรู้จะทำสิ่งเนี้ยแต่
อย่างเงี้ย
อืม
คือถ้าเราได้ทำตั้งแต่สมมติน้องๆดูหรืออะไรเงี้ยได้ทำตั้งแต่
ใช่
อืม
วัยเด็กมันจะเห็นตัวเองชัดขึ้น
ใช่
ในเรื่องแบบเออเราชอบอะไรเงี้ยก็ฝาก
อืม
vision board ด้วยแล้วเดี๋ยวพวกเราจะมาดูอีกทีปลายปีนะ
ว่า
ว่าแบบอะไรมันแบบ
ใช่ใช
เราเดี๋ยวเรามาติ๊กกันดีกว่าเก็บไว้ด้วยนะ
่
เออ
เพื่อนๆเดี๋ยวเรามาติ๊กว่าอะไรที่มั่นเกิดขึ้นหรือแบบอะไร
ใช่ใช่ใช
เออหรือกำลังจะดำเนิน
ที่มัน เปลี่ยนทาง
เออ
ดำเนินอยู
ดำเนินอยู่นะ
่
เรามา reflect กันนะคะ
คะ ได้เลยวันนี้
ได้เลย
โอเคเป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วย
ก็ขอบคุณนะคะ
ค่ะฝากด้วยนะคะ
นะคะ
Five Shades of Fun
ไว้เสร็จออฟฟั น
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะทุกคน แล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆนะคะ ใครชอบคอนเทนต์ไหนนะคะ หรือว่ามีความรู้สึกอะไรกับคอนเทนต์ที่เราแชร์ไปก็คอมเมนต์มาพูดคุยได้ เพราะว่าเราพยายามจะตอบทุกๆคอมเมนต์เลยค่ะ
ไปแล้ว
ครับ
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บาย